สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับหมูช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายค่ะมื้อนี้หมูสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ด แกงขี้เหล็กค่ะ คุณหูคุณหูเนาะ คุณหูคุณตาบ่ <laughs> แกงขี้เหล็กค่ะ ภาษาบ้านๆเลยเนาะพี่น้องแกงขี้เหล็ก อ่านางเอกของเรื่องมื้อนี้ก็สิเป็นนี่เลยค่ะ ขี้เหล็กค่ะ หมูเก็บมา ต้มผู้ลางคนมักขมก็เอ่อต้มแค่น้ำเดียวเนาะค่ะพี่น้องต้มน้ำเดียวแล้วก็ยินน้ำออกแล้วก็ปั้นให้มันแห้งๆ สะเด็ดน้ำจักหน่อยผู้ลางคนบ่มักขมแห้งก็ต้มประมาณสองน้ำเนาะค่ะเนาะต้มมันเดือดแล้วก็ยินน้ำออกปั้นแล้วก็เอาน้ำใส่ไม้ต้มรอบที่สองมันก็สิบ่ขมปานใดเนาะค่ะเนาะ ขมหน่อยๆมื้อนี้หมูสิแกงใส่ ภาพยนตร์โค เห็นบ่พี่น้อง หนังงัว หนังงัวกี้แล้วหมูกี้เองค่ะเฮ็ดเองทั้งนั้นเลยอันนี้ก็กี้เองได้มาแบบแห้งๆเป็นหนังงัวแห้งเนาะเขาตากแห้งเนาะพี่น้องเนาะเอามากี้หรือบ่พี่น้องก็บ่สะดวกก็หาซื้อตามท้องตลาดก็ได้ค่ะประมาณว่าเขาต้มให้เรียบร้อยซอยให้เรียบร้อยเลยเนาะค่ะเนาะ หนังงัวต้มเขาต้มให้เปื่อยๆหรือบ่ก็ผู้ลางคนก็มักแกงใส่เนื้อเปื่อย ใส่หมูสามชั้นหรือบ่ก็แคบหมูเอ่อหมูเห็นหลายอยู่เขาเจ้าแกงแบบนั้นเนาะค่ะเนาะบางคนก็แกงใส่กะทิ เนาะค่ะเนาะนี่อันนี้หมูสิแกงใส่หนังงัวต้ม กี้แล้วก็ทุบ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 ล้างสะอาดแล้วก็ไปต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยแล้วก็ซอยเนาะค่ะพี่น้อง บาดนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะ อันนี้ ตามสะดวกเลย น้ำยานางสำเร็จรูปขวดละยี่สิบบาทพี่น้อง เฮามียานางนี่เฮาสามารถคั้นเองได้แต่คันเฮาบ่มีเวลาหรือ เฮาบ่มีต้นมีเครือมันเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถซื้อได้ตามร้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มื้อนี้หมูสิใส่บักพริกแค่สามหน่วย ใส่หลายบ่ได้มันเผ็ด ใส่แค่สามหน่วยเนาะพี่น้องตำใส่ ถามว่าเฮ็ดลูกโดดได้บ่ก็เฮ็ดได้อยู่มีอยู่ลูกโดดแต่ว่าบ่เฮ็ดเพราะว่าบ่กินเนาะค่ะเนาะมันเผ็ดมันแสบท้องแสบไส้เนาะ ก็เลยบ่เฮ็ดลูกโดดก็ตำใส่แล้วก็หอมแดงไปกระทุบใส่ตะไคร้ อันนี้ก็ผักบัวนะคะใบผักบัวอยู่หลังหอ มื้อนี้สิแกงใส่บักแข้งนำ มะเขือพวง มาพี่น้องเนาะมะเขือพวง หรือบักแข้งบ้านเฮานี่แหละ แล้วก็ใบแมงลักเนาะพี่น้อง นี่ ใบแมงลักไผ่ตู ไผ่ตูดีไผ่ตูลาวบ้านเฮานี่แหละ ใบแมงลักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือแกงกันเลยค่ะ เอาหนังใส่หม้อเลยพี่น้อง ใส่เทีเดียวเลยค่ะ กระยานบ่พอก็ซื้อมาสองขวดเนาะเนาะหรือว่าก็เติมน้ำลงไปเนาะ มันขุ่นแห้งเลยพี่น้องเหนียว เราต้องไปคั้นเองยากให้ร้านค้าคั้นให้เลย ถือแบ่งยี่สิบไปได้กินเลย หัวสิงไข่ หรือตะไคร่นั่นล่ะ ซอยนะพี่น้องหั่นแว่นห่างๆหรือว่าเขาก็ทุบๆๆแล้วก็มัดใส่โหลดนะพี่น้อง บางคนบ่มักซอย ตำบักพริก สามหน่วยกับพ่อพี่น้อง ใส่ได้มันเผ็ด ตำพ่อมันบุบๆเนาะค่ะ ส่วนหัวหอมใส่น้ำ <coughs> เอาพริกขึ้นดัง ผู้ลางคนบ่มักตำกันซอยใส่เนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ยตายแล้ว น้ำตาแตกน้ำตาแตน <coughs> เล่นเอง เจ็บเองบ่มีสแตนอินเนาะพี่น้องน้ำตาแตกเลย เอาพริกขึ้นดัง เอาพริกฉุนแห้ง เป็นเอาพริกสดเลย พริกสีฟ้า แต่มันแลนใส่ตาเลยพี่น้องเอ้ย ถือตาผู้อื่นบ่ปานใดแล้วถือตาเจ้าของนี่เรียบร้อยเลยบ่ได้กินดอกแกงมื้อนี้ มันบ่ตำแหลกเนาะพี่น้องมันสิบ่ได้หยำ ผักหอม ผู้ลงคนเพิ่นฝานลงเป็นหน่วยเลยเด้ เพิ่นบ่ได้ตำเลย เพิ่นเอาลงเป็นหน่วย นี่ หอม บัดนี้เราก็ไปข้างหม้อค่ะเราไปข้างหม้อเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมูกับข้างหม้อแล้วนะพี่น้อง รอให้หม้อเดือดเนาะพี่น้องเนาะ หมูกับสิปรุงนะคะ น้ำปลาเนาะพี่น้อง น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาร้า มีกลิ่นหอมปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ชูรสค่ะ นิดเดียวพอ ตอนนี้เราก็ปิดฝาหม้อพี่น้อง รอให้หม้อเดือด รอให้หม้อเดือดแล้วพี่น้องเนาะเราก็สิได้ใส่ผักม้วนนี้เนาะพี่น้อง พอมันหม้อเดือดเราก็ใส่บักแข้งไปตูแล้วก็หอมบัวแล้วก็ซีมก็สิเป็นอันจบค่ะ เรามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องหม้อเดือดแล้วไป อ่าหม้อเดือดแล้ว เอามาเอาบักแข้งลงก่อนเลยค่ะ บักแข้งค่ะหรือมะเขือพวงหุยมะเขือพวง มะเขือพวง เอามันสุกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ปิดไปจะข้าวหนึ่งเนาะ ตอนนี้หมูกำลังเด็ดผักหอมพี่น้อง เด็ดหอมบัว หั่นหอมบัวเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ไฟตู หรือใบแมงลักเท่านี้ล่ะ กินกับอัน ไอ้เอียงกอกกระปุ่น แซ่บๆ ข้าวปุ้นน้ำยากะทิเนาะกินกับใบแมงลักมันเข้ากันเข้ากันพี่น้อง ใบแมงลักค่ะ ผักอีตูเขานี่แหละ ขึ้นมาลงไปค่ะ กับต้นหอม ซิมก่อนพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบพี่น้องพี่น้อง มันบ่ค่อยนัว ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่ข้าวเบียร์เนาะ หรือว่าก็แกงใส่กะทิบ่ต้องใส่น้ำยานางหลาย หน้าตาก็สิประมาณนี้ แทมๆเห็นบ่คะพี่น้อง ยกสูงบ่ได้หม้อสิเหี่ย เนาะหน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค ก็เสร็จสิ้นลงไป กะว่าไผตูเฮาอยู่เฮาก็ปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะ แทนแทนแทนเห็นบ่คะพี่น้อง ข้าวราดแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โค เสร็จเรียบร้อย ง่ายบ่ค่ะ สิกินกับข้าวเหนียวหรือกินกับข้าวเจ้าก็ได้แต่หมูกินกับข้าวเจ้าเพราะหมูมักข้าวเจ้า ชิมก่อนพี่น้อง ฮ้อนๆเลย อืม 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 ฮ้อนๆเลยพี่น้องอายทวนๆเลย มัน อืม ผมนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ กินร้อนๆมันจังแซ่บ ได้สดน้ำน้ำเอ้ยยังบ่สดน้ำ <laughs> จักสิฟ้าวไปใส่พี่น้อง ได้สดน้ำน้ำเพิ่นว่า ไอ้สดน้ำน้ำก็สิแซ่บเนาะสดน้ำโกโก้ร้อนๆ โดนๆได้กินเทื่อนึง หมูบ่ได้กินโดนแล้วเด่น ตั้งแต่ยามใดบุจำบ่ได้ละ ใส่หนังหลายๆของมัก หนังงัวนุ่มๆนะพี่น้อง ยังต้นโดนต้มโดนยังนุ่ม โดนอัน ต้นหยังต้น ต้มโดนคักโพด มันก็สิเปื่อยโพด แกงยามใดก็แซ่บนั่นน่ะ คันเมื่อบ้านก็เฒ่าแม่เราก็สิแกงใส่อั่น ข้าวเบียร์ ใส่ขี้เหล็กแล้วก็ อิหยังเกาะ กระชายแม่แนวใส่ข้าวปุ้นน่ะแล้วสิทุบใส่น้ำ มันก็สิออกรสชาติหอมต่างกันแซ่บเด้พี่น้อง ทางบ้านหมูแกงซั่น ดอกมันมื้อนั้นซ่อมดอกมันมื้อนั้นแกงอะไรคือกันแซ่บคือกัน อืม ก็เลยตายตัวนี้ แซ่บ จบลงไปค่ะ แกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์โคหรือแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวนะคะ แกงอีสานอีสานใส่น้ำยานางเฮานี่แหละ คันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ รับชม ขอบคุณ ที่พี่น้องยังรับชมหมูอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ หมูก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ